เคสที่เราคัดมาว่าเป็นเคสกันกระแทกเลเวล3ในร้านนะครับขีดจำกัดของมันจะอยู่ที่จุดไหน 2 1 โอ้โห ยังเปิดติดอยู่ ไอ้บ้า iPhone 14 Pro สี Deep Purple นะครับ เครื่องเปล่านะครับ 3 2 1 โอ้โห อุ้ยซาดินมากเลยอะซาดินมากเลยอะบ้าแบบนี้ มีถ่ายไหม
มีครับผม เดี๋ยวผมไปเตรียมกล้องนะครับ
มาตรวจเช็ค iPhone แต่เช้าเลยนะครับพี่วี
ประชากรน้อง iPhone มันเริ่มเยอะไปแล้ว คิดว่าเขาอยู่กันหนาแน่นนะ เดี๋ยวพาน้องไป field trip กันซะหน่อย
เออติดไฟบ้างนะครับพี่วี
นี่ไงก็แค่ไม่เปิดเอาเปิดให้เขา เสื้อสีขาวๆเสื้อเชิ้ตสีขาว
โอเค
สวัสดีครับ นี่ถ้าเลือกได้จะเอาน้องดิฟไอ้นี่ไป drop test ด้วยนะ ก็ผมว่าเดี๋ยวจะรอทีมงานให้ครบแล้วเดี๋ยวก็ไปละ
อยากทำลายอยากทำลาย
มันเยอะไม่เห็นแล้วเกะกะลูกตากดตั๋วคอนเสิร์ตไม่ได้โกรธ ไม่ฟังแบบจริงจัง โคตรงี่เง่าบอก
นี่ครับพี่วีที่จะไป drop เนี่ยตึกเนี่ย
ตึกนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
นี่คือ มันให้เข้าไปได้เลยเหรอโอ้ยสภาพแม่ง เขาให้รถเข้าได้จริงๆใช่ไหม
เขาได้พี่เขาได้ ตรงไปพี่ตรงไปตรง
ไม่แล้วทำไมทางขึ้นอยู่ดีๆก็เป็นที่จอดรถเฉยเลยอ่ะ
เอาพี่วีชอบไม่ใช่เหรอพี่แบบ
ตอน survey เอารถขึ้นมาปะเนี่ย
ดิบดิบบ้า
โอ้ยนะ เปลี่ยนไหมน่ากลัว
ผมติดต่อแล้วพี่วีเปลี่ยนไม่ได้
แม่งแล้วยังเลือก location ก็มาถึงสถานที่กันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตึกร้างนะครับ ซึ่งเราจะมาทำ drop test กันที่นี่อีกทีหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือเราเคย drop test ในหลายแบบกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น drop test แบบ Extreme ตอน iPhone 12 drop test แบบเน้นจำนวนครั้งตอน iPhone 13 พอมารอบเนี่ยเราเหมือนอยากรู้ว่าเคสที่เราคัดมาว่าเป็นเคสกันกระแทกเลเวล3ในร้านนะครับ ขีดจำกัดของมันจะอยู่ที่จุดไหนนะครับ ดังนั้นตรงนี้เราถึงมาที่ตึกร้างตรงนี้ ซึ่งจะมีความสูงไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราจะทำการ drop test ทดสอบมันดูนะครับ ว่าแบบมันตกลงมาเนี่ยแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ รวมไปถึงว่ามันจะไปแตกที่จุดไหน ถ้าใครเป็นสายซาดิสรอดูคลิปนี้ได้ทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันฮะเดี๋ยวเราไปหลบฝนกันดีกว่าทุกคน ก็ตัวแทนสำหรับเคสกันกระแทกเลเวล3นะครับ ก็คือจะเป็นตัว Pelican Shield นั่นเองครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นเคสกันกระแทกที่เราไว้ใจก็ว่าได้คือผ่านการ drop test โหดๆมาเยอะ โดน 6 เมตร หน้าผา 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะมาให้ดูว่าถ้าเคสกันกระแทกเลเวล3เนี่ยเราโยนไล่ไปขึ้นเรื่อยๆน่ะขีดจำกัดมันจะจบที่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมาก อันนี้มีแถมอีกอันหนึ่งทุกคน อีกอันเราจะ drop test ตัวนี้ครับ iPhone 14 สี Deep Purple แต่เป็นเครื่องเปล่าครับผมคืออันเนี้ยเราอยากให้เปรียบเทียบความแตกต่างกันว่าเวลาโยนที่ความสูงแต่ละระยะ ถ้าเกิดใส่เคสจะเป็นยังไง แล้วไม่ใส่เคสสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวนั้นวันเนี้ยมันจะสะใจทุกคนแน่นอนนะครับ ก็น้องก็ทำบุญมาน้อยนะครับ
ถ้าไปอยู่ช่องที่อูสปินนายไอ้อุ้มอะไรเงี้ยน้องก็คงจะแบบมีชีวิตที่ปลอดภัยกว่านี้แต่ซวยครับมาอยู่ในมือ425 ดีกรีก็
เดี๋ยวไปดูกันฮะ ไปดิ
ไม่พี่วีไปก่อน
เอา แม่ง เนี่ยเรื่องดีๆก็ทิ้งไว้ให้ทำ
พี่ซ้ายครับซ้าย
สาย รู้ทางก็ไม่มานำอ่ะ คือแบบอะไรจะออกมาก็มาได้หมดเลย
ผิดทางพี่ผิดทาง
ก็บอกแล้วให้มานำ
ขวาขวา
มาแล้วครับดาราแสดงนำนะฮะอ่ะอันนี้ชั้นแรกนะครับ ความสูงจะตกประมาณ 3.6 เมตรนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นอย่างนี้ก็ตัวที่ผมมา drop test อ่ะก็จะโยนไปปุ๊บบริเวณนั้น แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปนะครับ แล้วมาเช็คสภาพเครื่องแต่ละตัวว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สบายไม่เห็นจะยากเท่าไหร่เลย
เฉย
ชิวๆปีกเครื่องบินหน้าผาก็ปีนมาแล้วจะไปยากอะไร รอบซ้อมนะครับ รอบซ้อม
เครื่องโมเดลปะเนี่ยพี่
เครื่องโมเดลดิเครื่องโมเดลซ้อมนะ3
อุ้ย อุ้ย เกือบไม่ผ่าน
มันก็ไกลกว่าที่คิดนะ อันนี้ซ้อมแบบไม่ใส่เคส แยกชิ้นแถมเบี้ยวอีกต่างหาก ยากกว่าที่คิดอะทุกคน คืออันนี้เครื่องซ้อมเครื่องสุดท้ายแล้วครับ ก็ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ รอบหน้าของจริงละ3 2 1โอ้โห โอ้โห มาวูอะไรล่ะ โอ้ เดี๋ยวน่าจะประมาณนั่นแหละ เพราะว่าของจริงจะหนักกว่านั้น เครื่องมันเบาหน่อย ตัวนี้นะครับ Pelican Shield นะครับ ตัวที่ถือว่ากันกระแทกเลเวล3และน่าจะเป็นตัวที่แบบป้องกันได้ดีมากๆของการกระแทกเลเวล3นะครับ ตัวนี้นะฮะ กับระยะ 3.6 เมตรนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ Pelican Shield 3.6 เมตร 3 2 1 เสียงไม่แบบ อย่างเงี้ย โอ๊ยน้ำตาจะไหลพี่ขอโทษ พวกเขาให้พี่ทำอย่างนี้นี่นะครับ iPhone 14 Pro สี Deep Purple นะครับ ไม่ใส่เคสอะไรเลยนะครับไม่ใส่กระจกกันเลนส์กล้องและไม่ใส่ฟิล์มกระจกนะครับ iPhone 14 Pro สี Deep Purple นะครับเครื่องเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับโอเค 3 2 1
It's
อุ้ยซาดินมากเลยอ่ะซาดินมากเลยอ่ะบ้าไปเนี่ย มาดูกันว่า Ceramic Shield กับอะไรนะตัว Sapphire Lens เขาจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันฮะ เถื่อนมากแล้วนี่คือชั้นแรกยกเลิก เฮ้ยอะไรกันอ่ะ
อย่า spoil อย่า spoil
เราไปเก็บเครื่องจริงผมไปเก็บเครื่องจริงก่อนน้องพี่มาแล้วน้อง Pelican Shield นะครับ Pelican Shield ตรงนี้มีแบบกระแทกตรงนี้เปิดแต่เคสไม่แยกออกมานะครับถือว่าแกร่งมากเฮ้ยอย่างกับโดนกระสุนยิงอ่ะ โดนอาก้ายิงเลยเนี่ย เฮ้ยทุกคนแบบรอบนี้ผมว่าพื้นมันโหดมากคือหินมันเยอะมากแล้วดูดิเฮ้ยเครื่องด้านหลังไม่มีปัญหานะสวยงามแห้งด้วยนะครับข้างหลังสวยงามข้างหน้านะครับถึงเวลาลอกตัวฟิล์มกระจกนะฮะทุกคน เอ้ยโคตรเทพอ่ะ เอ้ยสุดยอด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 อ่ะทุกคน test touch screen กันนะ touch screen ผ่านกล้องหลังนะครับใช้ได้ทุกระยะนะครับกล้องหน้านะครับยังใช้งานได้ Pelican Shield ผ่าน น้อง น้องเอ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูด้านหลังกันนะด้านหลังผมไม่เห็นอะไรแตกนะไม่มีอะไรแตกถือว่ายังผ่านอยู่นะครับขอบด้านข้างจะมีถลอกละ ถลอกตามแนวนะครับแต่ว่าด้านหน้าครับ Ceramic Shield ยังผ่านอยู่นะไม่มีอะไรแตกบิ่นกับถลอกอันนี้ เครื่องอื่นยังไม่มีนะแล้วก็มาลองใช้งานฟังก์ชันกัน touch screen ผ่านกล้องนะครับ3ระยะนะครับ โอเคกล้องหน้านะครับผ่านเฮ้ยเฮ้ย iPhone 14 Pro เครื่องเปล่ายังผ่านอยู่แต่ถลอกนะแต่ว่ายังผ่านอยู่ ก็ผลลัพธ์ออกมาอย่างที่ต้องการนะครับก็สามารถรอดมาได้วันนี้ขอลาไปก่อน
ยัง
รอบแรกก็คือรอดไปได้แล้วนะครับรอบที่2นะครับจะเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะไป drop test ที่ 6.1 เมตรครับทุกคนนะฮะอันนี้ก็จะสูงขึ้นเดี๋ยวไปกันฮะ
ไปครับไป
จำไม่ได้เป็นมุกเป็นมุกอ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น 2 กันเลยนะครับ ความสูงประมาณ 6.1 เมตรนะครับแต่กล้องให้เขาดูหน่อยครับว่าสูงขนาดไหนฮะแต่มันสูงขึ้นนะทุกคนมันน่ากลัวมากขึ้นนะฮะโอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับ พร้อมแล้วนะฮะ Pelican Shield ความสูง 6.1 เมตร 3 2 1 1 1 กระจาย ดาวกระจาย บัญชีไม่ถูกใจการกระทำของผม น้องมันม่วง Deep Purple 14 Pro นะครับ ไม่ใส่เคส ไม่ใส่ฟิล์มนะครับ ที่ความสูง 6.1 เมตรนะครับ Deep Purple นะครับ 6.1 เมตร 3 2 1 แป๊บแป๊บแป๊บอะไรไม่รู้ ผมว่าจริงๆ ตามหลักแล้วอ่ะ 6.1 เมตรคือสูงมาก สูงเกินมาตรฐานที่เราทำ Extreme Drop Test ด้วย รอบนี้ต้องมีพัง อะไรไม่รู้ แต่เดี๋ยวมีพัง เดี๋ยวลองไปดูกัน มาแล้ว พี่มาช่วยแล้วน้องมันม่วง โอ้ แล้วที่แห้งก็น้อยเหลือเกินที่นี่ เราตรงนั้นเลยไหมสว่างหน่อย อันนี้คือ จบแล้วนะ สภาพก็คือข้างหลังแตกนะครับ เป็นริ้วๆ กล้องแตกนะครับ เหลือแค่ตัวกล้องตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ฐานรอบๆนี่คือไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เครื่องเบี้ยวเนี่ยเอียงเลย ด้านหน้าก็แตก ใช้คำว่ายับเยินแล้วก็เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้เปิดไม่ติดเรียบร้อยแล้วนะฮะ หนักเกินไปที่น้องก็จะทนไหว น้องมันม่วงของพี่ น้องไปแล้ว iPhone 14 แบบไม่ใส่เคสที่ 6.2 เมตร ไม่ผ่าน ผมว่าอันนี้น่าสนใจนะครับ ทุกคนตัวสุดท้าย Pelican Shield นะครับทุกคน ยังเปิดติดอยู่ ไอ้บ้า Pelican Shield ยังเปิดติดอยู่นะครับมาดูสภาพก่อน ตรงนี้คือจริงๆ เครื่องมีร้าวแตกระดับหนึ่งนะ แตกระดับหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่าผ่านเกณฑ์เราได้ไปต่อหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวแกะเลนส์กล้องนะฮะ อันนี้เป็นขอบเลนส์นะ แล้วเราก็แกะตัวเลนส์อีกทีหนึ่งนะครับ ป้าไปแล้ว เลนส์กล้องไม่แตกนะครับ อีก2เลนส์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับทำ sapphire ของ iMOS แตกได้นะครับ แต่ว่าตัวเลนส์ยังไม่มีปัญหานะครับ เครื่องมีถลอกรอบนี้นะครับ มีถลอกตรงนี้แล้วก็มีรอยแตกตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ด้านหน้าผมแกะกระจกก่อน กรอบมาก หีเชื่อไม่อยากเชื่อ โอเค หน้าจอยังสวยงามอยู่นะครับทุกคน หน้าจอยังสวยงามแล้วก็ทัชสกรีนปกตินะครับ กล้องนะครับได้นะครับ ทุกระยะผมว่าไม่มีปัญหาแหละ แล้วก็กล้องหน้านะครับ Pelican Shield ที่ 6.2 เมตร ผ่านชั้น 2 เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวไปชั้น 3 นะครับ ไปดูกันฮะ มีขวดด้วย สวัสดีจ้ะโอ้
ผิดทางครับ
ผิดอีกแล้วเหรอไม่เคยถูกเลย แม่เจ้า ชั้นแรกมันคือ 3.6 บวก 2.5 บวก 2.5 8.6 เมตร อันนี้คือบอกได้เลยว่าสูงที่สุดที่เคยทำมา เพราะว่ารอบปีกเครื่องบินน่าจะสูงสุดแล้วนั่นคือ ประมาณ 8 เมตรพอดี เกือบเกือบ 8 เมตรเพราะเป็นใต้ปีกลากันตรงนี้สูงมาก บ้าเปล่าสูงเกิน ใครก็มา drop test สูงขนาดนี้ Pelican Shield นะครับที่ความสูง 8.6 เมตรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ 3 2 1 รู้สึกผิดยังไงไม่รู้ ปุ้ง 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 แต่ว่ายังไม่จบ ซากของ Deep Purple นะครับ ใช้คำว่าซากก็เปิดไม่ติดแล้ว ใช่ พี่ไปแล้วน้องไปตาม อย่าคิดว่ามึงจะรอดนะ ไอจะขยี้ยูเฮลแลก Deep Purple นะครับ 14 Pro เครื่องเปล่านะครับ ความสูง 8.6 เมตรนะครับ 3 2 1 1 1 ไม่รู้สึกอะไรหรอก ไปดูผลกันดีกว่า ได้กลับบ้านแล้วกูว่าได้กลับบ้านแล้ว น้องเป็นไงมั่ง น้องมันม่วงของพี่ทิ้งไปโอ้โห และอีฝนนี่ก็ตกจังเลยเนี่ย โอ้ทุกคนครับ
อุ้ย ไซบอร์ก
<laughs> จับได้แล้วว่ามึงไม่ใช่มนุษย์ เฮ้ย อันนี้พูดจริงๆว่าตั้งแต่หลัง 6 เมตรนี่คือเกินคาด แต่นี่คือที่เคยบอกลูกค้าตอนแบบรีวิว Pelican ไปว่าเห็นมันกระจายอ่ะ เครื่องรับน้ำหนักน้อยมากอ่ะอันนี้คือตัวที่ไปกับตัว Pelican Shield นะครับ ก็สังเกตว่าจริงๆอ่ะรอยแตกเยอะขึ้นมีรอยบิ่นตรงนี้ รอยแตกขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีแตกๆบริเวณนี้เพิ่มมาด้วยนะครับ แต่ว่านิดเดียวเองทุกคน นิดเดียวฮะ นี่ยังถลอกแค่ อุ้ยน้อยมากอ่ะ <laughs> มาแล้วนะครับหน้าจอใช้ได้ปกติทุกคน touch screen ยังใช้ได้อยู่นะครับ กล้องหลังนะครับ กล้องหลังนะครับยังใช้ได้ กล้องหน้าโอ้ย Pelican Shield Pelican Shield ที่ระยะ 8.6 เมตรผ่านอีกคนนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเกินเยียวยาเลยนะฮะอันนี้ก็ตัวสังเกตว่ารอบนี้รอยแตกมันมีอยู่แล้วเนาะแต่รอบเนี้ยชิ้นส่วนเริ่มแบบแตกหักและแยกออกมานะครับ กล้องใช้คำว่า มีเส้นบางๆนะครับที่มันยังยึดกับมันอยู่นะฮะแบบนี้นะฮะเหลือไม่มากแล้วนะฮะแล้วก็กระจกตรงนี้แตกหักอย่าง โหดร้ายนะครับอูหูนะครับตรงนี้มีการแยกชิ้นส่วนขึ้นมานะครับเริ่มยึดกันไม่อยู่นะครับเปิดติดนะฮะทัชสกรีนไม่ผ่านนะครับกล้องใช้ได้ก็แย่แล้วครับ iPhone โหทุกคนมันเริ่มขยับออกจากกันแล้วนะครับมันเริ่มแยกชิ้นออกจากกันนะฮะผมกดแล้วเครื่องมันยังสั่นอยู่นะ <laughs> มันสั่นกึกกึกกึกนิดนึงนะฮะ iPhone 14 Pro นะครับที่ความสูง 8.6 เมตรไม่ผ่านครับผม ใจตะกี้คิดว่าได้กลับบ้านแล้วทุกคนคือแบบต้องได้กลับแน่ๆแต่แบบมันยังใช้ได้นะฮะมันยังใช้ได้อันนี้มีทุกคนนิดนึงปุ่มตรงนี้มันหายไปก็เลื่อนหน้าจอลำบากนิดนึงแต่ว่ายังไปต่อได้แล้วผมเห็นตรงนี้มันเริ่มแตกแล้วก็เดี๋ยวดูว่ารอบหน้าเป็นยังไงบ้างโอ้สภาพเคสยับเยิน ส่วนน้องคนนี้ก็ถ้าไม่อยากให้ iPhone สภาพนี้ก็เคสกันกระแทกช่วยคุณได้ผมนึกว่าจะได้กลับแล้วแต่ยังไม่ได้กลับนะครับ วิวมันต่างไปจากเดิมอะ เอาจริงๆเราเพิ่งเห็นไอ้นี่ด้วยนะเพราะมันสูงขึ้นมาจนเห็นแล้วโอ้แม่เจ้า
ถูกฉันปะเนี่ย
ถูกแล้ว
ถูกฉันปะ
ทำไมมันสูง <laughs> แม่งโคตรสูงเลยยอมคายความลับมาถ้าไม่อยากตายผมนับมามันขึ้นทีละ 2.5 11 เมตร เลขสวยด้วย 11.1 11.1 สูงที่สุดตั้งแต่เราเคย drop test มาเพราะเราสูงสุดจริงๆ8เมตรตะกี้ก็สูงสุดแล้วอันนี้ไม่เคยทำมาก่อนละไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราต้องบอกว่าน่าทึ่งมากว่าเคสตัวหนึ่งจะพามาได้ถึงชั้นนี้นะครับมันถามว่าแบบแล้วมึงสนใจขีดจำกัดกูบ้างไหม <laughs> อะไรเงี้ยสมก็เป็นคลิปที่แบบไว้ดูจริงๆว่าการกระแทกเลเวล3จะไปสุดที่ตรงไหนเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะครับ Pelican Shield นะครับที่ความสูง 11.1 เมตรนะครับสูงที่สุดตั้งแต่เราเคยทำมานะครับเปิดวิดีโอเรียบร้อยนะฮะเคสก็มีบางอย่างหลุดไปบ้างเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคครับ Pelican Shield 11.1 เมตรนะครับ 3 2 1 ไปแล้ว 1 ไปแล้ว ว้าว คือผมก็ไม่รู้นะว่าแบบผมแบบกุมมือภาวนานี่คืออยากได้อะไรนะ แต่ใจหนึ่งก็ไปได้แล้วแหละ กลับไปเอาอีกคนนึงนะครับ จะลืมเข้าไปไม่ได้นะฮะ iPhone 14 Pro Deep Purple นะครับ อดีต iPhone 14 Pro Deep Purple นะครับ จะเปิดกล้องเปิดไม่ได้นะฮะ โอเคครับ iPhone 14 Pro Deep Purple นะครับ ความสูง 11.1 เมตร พร้อมนะครับ 3 2 1 เลือดเย็นมากพวกเนี้ยเดินไปดูแบบเลือดเย็นมาก
มีง้างมีง้าง
ไปดูกันนะไปดูกัน อะไร ใครทำน้อง บอกพี่มา ใครทำใครทำ บอกพี่มา น้องมันม่วง อ่ะ เริ่มที่ Pelican Shield ก่อนนะครับ Pelican Shield สภาพเคสก็พูดตรงๆว่าเริ่มแย่นะฮะ แต่ว่าด้านหลังแตกเยอะขึ้น คราวนี้แตกจนเห็นแบบชิปด้านในและแตกถึงกล้องด้วย แต่ว่า ด้านหน้าผมคาดการณ์ว่า ควรจะจบได้แล้วนะ ด้านหน้าเรียบร้อยเข้าไปเรียบร้อยครับ แล้วก็เปิดไม่ติดแล้วครับผมยังจะมีแสงลำไรอะไรอีกนะครับ Pelican Shield เหมือนแบบเครื่องไม่ได้ถึงกันน็อกไป 100%นะ แต่ว่าหน้าจอน่าจะพังเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า มีเส้นแสงความหวังสุดท้ายขึ้นมานะครับ ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เรียบร้อยครับ ดังนั้นที่ 11.1 เมตร Pelican Shield ไม่ผ่านแล้วจ้า ให้มันไปเหอะจริงๆ มาดู น้องคนนี้ดีกว่า นี่คืออะไร โอ้โห แบบสุดยอดนะครับทุกคน โอ้โห ใคร โอ้โห อู้อู้อาจจะแบบพูดไม่ถูกเลยอะ ยังไง อ่ะ
นี่มันไซบอร์ก
ไซบอก พี่ทิม โอ้โห เอาเป็นว่า น้องไม่อยู่ในสภาพที่จะเป็นแบบ อะไรอีกต่อไปแล้วครับ น้องบอกว่าปล่อยให้ฉันตายตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็ iPhone 14 Pro สี Deep Purple ที่ความสูง 11.1 เมตร ไม่ผ่านจ้า ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวรีวิวนี้นะครับ ซึ่งแบบเป้าหมายที่เราอยากทำให้ดูจริงๆ ก็ได้เห็นกันนะครับว่าตัวเคสกันกระแทกเลเวล3เนี่ยจริงๆ ขีดจำกัดมันน่าจะไปได้ถึงจุดไหน หนึ่งสิ่งที่เรามักจะพูดในคลิปรีวิว Drop Test นะครับก็คือแม้จะเป็นเคสกันกระแทกเลเวล3เนี่ยมันไม่ได้สามารถป้องกันได้ในทุกกรณีนะครับแต่ว่ามันเป็นการลดความเสี่ยงแล้วเราว่ารีวิวเนี่ยน่าจะทำให้เห็นภาพได้มากๆนะครับคือสำหรับ Pelican Shield เนี่ยน่าจะเป็นตัวสเปคที่อยู่ที่ 6.4 เมตร ตอนที่เรา test เนี่ยสามารถ test ไปได้ถึง 8.6 เมตรด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวเครื่องอ่ะมีรอยแตกแล้วแต่ถือว่าน้อย และยิ่งถ้าจะไปเทียบกับตัวเครื่องเปล่าๆเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวเนี้ยมันแตกเข้าขั้นเละและไปที่ขั้นสุดท้ายเนี่ยที่ 11.1 เมตรที่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเครื่องก็ไปอยู่ดี แต่ว่าสังเกตความเสียหายครับมันค่อนข้างแตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับว่าในตัวเครื่องเนี่ยมันแบบยังอยู่ในสภาพที่ดีกว่า อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าตัวเคสเนี่ยสามารถช่วยปกป้องตัวเครื่องของเราได้จริง ๆ ครับ แต่อันนี้เราจะบอกด้วยนะครับว่านี่คือ Extreme Drop Test ในความเป็นจริงอ่ะถ้าเกิดแบบ Drop Test ระยะไม่สูงอ่ะเครื่อง iPhone มันไม่หนักขนาดนี้หรอก แต่เราจะเห็นตั้งแต่รอบแรกเลย จริง ๆ iPhone ก็จะมีริ้วรอยบ้าง ในขณะที่ถ้าเป็นเคสกันกระแทกเลเวล3เนี่ยมันสามารถช่วยได้จริง ๆ และสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าอยากจะซื้อเคสกันกระแทกดีๆ เคสที่ผ่านการ drop test มาแล้ว และคัดมาให้อย่างดีจากทั่วโลก ต้องที่นี่เลยนะครับ www.425degree.com รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ เย้ ฮัลโหล ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เครื่องนี้ขายได้เท่าไหร่ เอาสัก10,000ได้ไหม